ดูตัวหม่อนตัวไหม
ว่าตัวหม่อนนะว่ามัน ตัวไหม
ถอดคราบกัน เพื่อนเอิ้นว่านอน ถอดคราบครั้งที่สี่รอบนี้ นี่นี่นี่ตัวนี้กำลังถอดกระดึดกระดึดอยู่นี่
แล้วเจ้าก็แรงเอารถตัว
ตัวนี้เราถอดแล้วเราตัวโตแล้ว หากินมอนแล้วตัวนี้เราถอดแล้วแล้ว ตัวนี้กำลังทำหน้าที่ถอด ตัวไหมตัวนี้กำลังถอดคราบกำลังเฮ็ดอืดอืดออก ตัวหม่อนไหมถอดคราบ ดูดูดูตัวหม่อนไหมถอดคราบ ถอดครั้งที่สี่ ตัวนี้เราบ่ทันได้ถอดแล้วสิเป็นข้อตั้งๆ ตัวนี้เราถอดแล้วเราที่เป็น ปากตัวโตโต ตัวนี้เรากำลังทำหน้าที่ถอดคราบ ตัวไหมตัวหมอนตัวนี้ กำลังถอดคราบเอาอืดอืด ออกให้ได้อืดอืดออกให้ได้ ทำออกให้ได้ ถอดออกถอดออกถอดออกให้ได้ ตัวหม่อนไหมถอดคราบ ขนาดนี้เป็น ถอดครั้งที่สี่ อืด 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 ใกล้แล้วใกล้แล้ว ตัวไหมตัวหม่อนถอดคราบ ใกล้จะสำเร็จแล้ว อืด อืด ตัวหม่อนไหมถอดคราบ ครั้งที่สี่ อืด อืด ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้จะสำเร็จแล้วถอดคราบ ถอดเรียบร้อยแล้ว ถอดออกเรียบร้อยแล้ว ถอดคราบเรียบร้อยแล้ว ตัวไหม กระดืดกระดืดไปได้แล้ว